Jingle bell Jingle bell Jingle all the way เฮ้ยใกล้วันคริสต์มาสแล้วเรามาหาทำไอเดียคริสต์มาสดีกว่า ตัวนี้นะคะ นี่ น่ารักน่ารัก เดี๋ยววันนี้นาจะมาแชร์ pattern ตัวนี้กันดีกว่านะคะ เอาไปทำเป็นกิ๊บติดผมก็ได้ เข็มกลัดก็ได้ ต่างหูก็น่ารักดีนะคะ หรือว่านี่เลย จะทำเป็นสายคล้องแมสน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ตัวของเนาะ นี่ โอเค ไปเริ่มกันเลย สีที่ใช้นะคะ หลักๆ วันนี้นาจะแชร์เฉพาะตัวนี้นะ pattern ตัวนี้นะ มีแค่2สีเลย สีเขียวกับสีแดง เดี๋ยวนาเริ่มทำ pattern ใบก่อน ถ้าเกิดสมมติทำเป็นต่างหูงี้นะคะ คู่นี้นะ เราก็ต้องทำใบ4ใบเนาะ แล้วก็ลูกสีแดงเนี้ย ทั้งหมด6ลูก แต่ถ้าเกิดทำเป็นกิ๊บตัวติดผมตัวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำแค่ใบ2ใบกับ3ลูกแค่นี้ก็พอแล้ว โอเค อันนี้นาทำไว้ให้ดูใบหนึ่งแล้ว หน้าตาจะประมาณนี้ หลังจากทำเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูว่า เริ่มขึ้นต้นจะทำยังไงดีเอ่ย เป็นวีนัทเบอร์16นะคะ ขึ้นต้นที่โซ่5ก่อนเลยค่ะ แล้วก็โซ่อีก5นะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ C กลับมา4ค่ะ ค่ะ นี่ เห็นไหม เป็นขาตรงนี้แล้วเล็กๆค่ะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็โซ่6ค่ะ แล้วก็ C กลับไป5ค่ะ ค่ะ แล้วก็ โซ่7ค่ะ แล้วก็ โซ่กลับไป C กลับไป6ค่ะ ขณะที่หนาทำนี่เป็นต่างหูก็กำลังแบบน่ารักนะคะ เป็นกิ๊บติดผมก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สายคล้องแมสก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบ โอเค น่ารักพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพทเทิร์นนี้ แล้วก็โซ่7นะคะ แล้วก็ C กลับไป6ค่ะ แล้วก็โซ่7นะคะ แล้วก็ C กลับมา6ค่ะ โซ่7ค่ะ C กลับมา6ค่ะ เราจะโซ่7ไปจนกว่าจะได้ ครบตรงเนี้ย5เส้นนะคะ ก็คือ ที่เป็น C กลับมา C กลับมา6ตัวเนี่ยได้4เส้น อันนี้ก็เส้นสุดท้ายแหละ โซ่7แถวที่5แล้วก็ C 6กลับมาค่ะ อันนี้ก็คือเส้นที่5แล้วเราค่อยมาเริ่มลดแหละทีเนี้ย ลดก็เป็น C โซ่6ค่ะ แล้วค่อย C 5แล้วก็มาโซ่5ค่ะ แล้วก็ C 4นะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่4แล้วก็ C 3ค่ะ โอเค อันนี้คือขาไปจบแล้วนะคะ หน้าตาขาไปออกมาจะเป็นโค้งๆประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะทำกลับนะคะ ตรงนี้นะ เราทำกลับก่อน แทงมาอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงขึ้นมา ดึงยาวนะ ดึง อย่างนี้ให้มันเหลือ ห่วงเดียวนะคะ เราก็ โซ่5ค่ะ แล้วก็ C 4แล้วก็เก็บลงไป ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดินหน้าไปก่อนอีกอันหนึ่ง อันที่2นะคะ ดึงขึ้นมารวบให้ได้1ห่วง แล้วก็โซ่6ค่ะ แล้วก็ C5 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดินไปข้างหน้า แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่อยเป็นโซ่7ค่ะ แล้วก็เป็น C6 ค่ะ ทุกครั้งพอตอนกลับมาเราก็มาอย่าลืมมาย้ำตรงที่เราขึ้นมาด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบบานแล้วก็ไม่สวย เนี่ย หลักถัดไปอย่างเงี้ยนะคะ เราดึงขึ้นมาอย่างงี้ไหมคะ อันนี้คือ ขึ้นแถวใหม่แหละ แล้วพอตอนจบเราก็กลับมาจบงานตรงนี้ด้วยทุกครั้ง อันนี้ก็โซ่7 กิ้งกิ้งกิ้ง แล้วก็ C6 ค่ะ อันนี้ก็โซ่7แล้วก็ C6 ค่ะ โซ่7แล้วก็ C6 ค่ะ อันนี้ก็ โซ่7อันสุดท้าย แล้วก็ C6 กลับไปนะคะ อันนี้จะลดลงแล้วนะคะ อันนี้จะเริ่มเป็นอันลดลงก็เหลือ6 เป็นโซ่6ค่ะ แล้วก็ C5 และอันนี้ก็ โซ่5นะคะ อันสุดท้ายละ แล้วก็ C4 ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ลายเขาจะแบบ แน่นสวย ทีนี้เราก็กลับไปตรงจุดเริ่มต้นของเรา 2 3 4 5 5 โอเค ทีนี้เหมือนต้องเหลือ สายเอาไว้หน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามา เหมือนใช้ ไหมเนี่ย เอามาติดกันตรงนี้นะคะ ตัดยาวๆนิดนึงประมาณนี้ โอเค แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ ตัวใบเสร็จแล้ว ลายจะแบบ ละเอียดสวยงาม โอเค ลูกสีแดงๆนี่นะ เขาเรียกว่าลูกอะไรอะ ลูกเชอรี่เหรอ ก็อันนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ ง่ายมาก ทำเป็นทรงกลมเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สีแดงเชอรี่นะคะ ไหมก็วีนัสเบอร์ 16 เช่นกันค่ะ ทำเป็นห่วงมหัศจรรย์นะคะ ขึ้นมาก่อนนะ1อันนะ เราก็ไว้เป็น C นะคะ ทำ x ทั้งหมด 5x ค่ะ แล้วก็ดึง เติม นี่ คล้องเข้าด้วยกัน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย โอเค พอคล้องเข้าด้วยกันแล้วก็ขึ้นแถวที่2 เพิ่ม2 เป็น 2x ต่อ1นะคะ อันนี้ ข้างล่างเป็น 5x เนาะ แถว2มันก็จะเป็น 10x โอเคนะ 1x ก็เพิ่ม2นะ ลง1ช่องก็เพิ่มเป็น 2x อย่างเงี้ยค่ะ โอเค นี่ก็4 5 และ 6 7 8 9 10 จบแถว2ก็จะเป็น 10x พอดีนะคะ เราก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ได้เลยค่ะ จัดตูดขึ้นมาเลย ดัดตูด ล็อกซีไว้นิดนึง เดี๋ยวงานหลวมแล้วหลุดเนาะ บางคนมือยังไม่นี่ แล้วก็เอาคล้องขึ้นมานะคะ แต่ยังไม่ทำเป็น x เลยนะ ทีนี้เราจะเหมือนเราจะเก็บงานแล้ว มันมี10ใช่ไหมคะ เราก็จะรวบ เขาใช้วิธีรวบ ทำ2ห่วงเนี้ย รวบ1ให้ได้ 1x อันนี้ก็2ห่วง อันนี้1ช่อง อันนี้1ช่องนี้นะคะ แล้วก็ทำอีก 1x ใช่ เราจะเก็บแล้ว ขึ้นแล้วก็ลงเลยค่ะ เชอรี่ลูกเล็ก อันเนี้ย นี่ 3x ละ 4x และ x ตัวสุดท้าย 1ห่วง 2ห่วง โอเคค่ะ นี่ตัวสุดท้ายละ แล้วก็ เอากลับมาคล้องแบบนี้ที่จุดเริ่มต้น เก็บงาน อันนี้ตัดไหม คือ2ลูกที่1พวงจะมี3ลูกใช่ไหมคะ 2ลูกที่ทำตัดไหมสั้นได้นะคะ แล้วเอาซ่อนเข้าไปในลูก ส่วนลูกที่3ให้ตัดไหมยาวหน่อย เพราะเอาไว้รวบเข้าด้วยกัน ประมาณนี้ แล้วเขาคาเข็มอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ดึงออกมาได้เลย นี่ หลอกแล้วเรียบร้อย ง่ายๆ ไม่ทำอะไรยาก งานฝีมือน้อยหน่าไม่ทำอะไรยากค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาอีก2ลูกมาต่อกันโดยการใช้ ไหมเส้นนี้เลย ผ่านเข้าไปตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็ ดึงไหมเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ อย่างนี้นะคะ โอเคนะ แล้วก็เอาอีกลูกหนึ่งมา ค่ะ แล้วก็ดึงเลย นี่ แล้วก็เก็บเข้ามา โอเค ประมาณนี้ค่ะ พอคล้องด้วยกัน นี่ แล้วก็ เอาไหมที่เหลือเนี่ย เก็บ ล็อกๆหน่อยนะคะ อีกสักแบบ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย ไม่งั้นพอบางทีดึงแล้วอาจจะหลุดได้ โอเค นี่ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้ว ตัดแล้วแอบ ตัดเหลือนี้แค่ให้สั้นๆ ประมาณนี้พอค่ะ แล้วเอาเข้าไปแอบในลูก โอเคค่ะ นี่เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้ดึงห่วงมหัศจรรย์แน่นกว่านี้ก็ตูดจะไม่ใหญ่อย่างนี้นะคะ ถ้าดึงแน่นๆเลยอะตูดก็จะมิดชิดเลย อันนี้คือแบบดึงไม่แน่น ก็จะเห็นแบบรูตูดใหญ่ๆ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนเนาะ โอเค อันนี้เราทำพวงไว้แล้ว ทีนี้เอาใบไม้มาประกอบกัน ไหมมันอยู่ที่ปลาย เราก็เอาเหมือนเข็มดึง ย้อนกลับมาหน่อยค่ะ ดึงไหมย้อนกลับมาหน่อย ให้ใช้ไหมสีเขียวเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวยึดนะ ไม่ได้ใช้เข็มก็ได้นะคะ เพราะเคยใช้แล้วมันเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สีของไหมอะไรเงี้ย หรือบางทีแก้งานรื้องานรู้สึกว่ามันรื้อยากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกใช้ไหมของเขาเองในการที่จะเชื่อมชิ้นงานอะไรเงี้ย ดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ น่าชอบ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบเนาะ ความชอบส่วนบุคคล แล้วแต่เลย ถ้าเกิดเมื่อกี้ก็คือบางคนอาจจะตัดไหมตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เอาเข็มมาเย็บติดกันเลย หรือใช้ปืนกาวยิงแล้วก็เอาติดกันเลยก็ได้ค่ะ ง่ายๆอะไรเงี้ย แต่หนาจะแบบชอบความทำยากของมัน <laughs> ไม่ใช่ ชอบความธรรมชาติดูเนียนอะไรประมาณนี้ ดูแบบ เอ๊ะ มันเย็บยังไงวะ อะไรประมาณนี้ หาจุดเริ่มต้นไม่ดี ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ดูค่อนข้างเนียนดีในความรู้สึกนาชอบค่ะ ก็คือจะมีใบหนึ่งอยู่บน แล้วก็ใบหนึ่งอยู่ล่างนะคะ นี่ ใบหนึ่งอยู่บน ใบหนึ่งอยู่ล่าง เป็นทรงนี้ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาอันเนี้ย จึ๊บ แทงขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ เอาเข็มแทงตรงนี้นะ เกี่ยวขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ ตรงกลางสีแดงเนี่ยมันจะมีรูน้อยๆอยู่อะเราแทงไปตรงกลางนะคะ เกี่ยว สีเขียวขึ้นมา นี่ค่ะ เกี่ยวขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ ลากกลับมาช่อง ประมาณช่องนี้ ข้างใต้เนาะ จัดนิดนึง จัดนิดนึง ให้แบบมันได้มุมให้ได้องศา ว่าอยู่ประมาณนี้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ดึงให้ตึงได้เลยค่ะ อยู่ค่ะ เชือกมันอยู่อย่างนี้นะ มัด ปลาย เฉียงเฉียงเอาไว้นิดนึง อ๋อ อันนี้มันไปเข้าไปตรงนี้ เอาก้านออก นี่ เสร็จแล้ว คือ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อนะคะ ชิ้นงานนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเราไปทำตุ้มหู ตัดไหมทิ้งได้เลยค่ะ ตุ้มหูกิ๊บติดผมอะไรประมาณเนี้ย ตัดไหมทิ้งได้เลยค่ะ ชิ้นงานนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียว ส่วนของหนาที่ยังไม่ตัดอะค่ะ เพราะเดี๋ยวหนาจะเอาไปใส่สายคล้องแมสต่อนี่ สีน้ำตาล แล้วก็ เราจะเอาไปเชื่อม สังเกตนะคะว่ามันดูแทบไม่ออกเลยอะ มันจะหาแบบ ดูแยกไม่ออกเลยอะว่า เขาเย็บอะไรอะ เขาใช้อะไรเย็บอะ สีมันจะเนียนกันไปหมดเลย เทคนิคนี้นะคะ คือการใช้ไหมตัวมันเองอะ เป็นตัวเชื่อมของทุกชิ้นงานเข้าด้วยกัน วันนี้ก็มาแชร์ เทคนิคการทำตัวคริสต์มาสนะคะ พร้อมแพทเทิร์นง่ายๆ เอาไว้เป็นเครื่องประดับคริสต์มาสปีนี้นะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่านะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ งานฝีมือน้อยหน่าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย